เบิ่งทางนี้ก็ได้ พุ้นก็มด เบิ่งอันนี้ก็โยนขึ้นมาจนบ่มีหม่องสิไปแล้ว ปลา ทีเดียว ทีเดียว หว่านทีเดียวจังกึ่งก็เลย แหใหม่พร้อม อะไร อะไร ฮะ ปลาข่อหรือปลาซ่อน เอาแล้วไง เอาแล้วไง จู๊ สวัสดีครับผม ขึ้นจากทะเลไปหาหอยมาแล้วก็มาลงอ่างน้ำจืดพี่น้อง อ่างสากลอง ฟัง ฟัง มากับทีมงานเมียจม เดินใส่อะไรนะ เดินใส่อะไรนะ อะไร อะไร ฮะ ปลาข่อหรือปลาซ่อน เอาแล้วไง เอาแล้วไง จู๊ด เร็วเร็วเร็ว สองคนแก่มาก่อน เดี๋ยวเราหาหอย แม่คนก็จะมาเล่นน้ำ มันฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เสียงคลื่นเสียงลม ฟ้าฟูฟ้า ทำอะไรกันตรงนี้ ยัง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  มา เอา แหตึกแห พุ้นน่ะ เพิ่นสองคนเพิ่นนั่น ดึงเอา ดึงเอา ขึ้นเอา อุ้มขึ้นเอา อุ้มขึ้นเอาอยู่ เว้ย เดี๋ยวจะไปหาไม้ ไม้ลงไปเพิ่นก่อนเพิ่นว่า อุ้มเอา อุ้มเอาอยู่ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน หว่านใส่แห โอ้ โหดเนาะ พากันทำอะไร โอเค โอเค เบิ่งเอา เบิ่งทางนี้ก็ได้ พุ้นก็มด เบิ่งอันนี้ก็โยนขึ้นมาจนบ่มีหม่องสิไปแล้ว ปลา พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้น มีคันก็ได้ เอาลักไปซักก่อน โอ้ย ไปแล้วบ่ ส้นอีกบ่ โอ้ นี่แหเรา แหเรา แหเรา เบิ่งบรรยากาศ โอ้ โอ้ โหดบ่ ตะเพียน มา เราก็ได้ หว่านลงไปใส่แห ส้นหลายโต เรามันเข้าอยู่ใช่ไหม เอาไปไหนแล้วปลาตองน้อย อ้าว หลุดเลย เขาก็ยังหลุดอีก โอ้ ตายแล้ว เนี่ย ยังมุดแล้ว ยังไง โอ้ ทีเดียวเบิ่ง ทีเดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาขึ้นมาเบิ่ง เป็นตั้งเลย ปลาเข้าให้แล้วประธาน เปลี่ยนเพิ่น ดูวะ หยิบหัวไปเรียบร้อย น่ะ มุดอีกแล้ว อ๋อ เอาให้มันหมดเด้อ ให้มันหมด เอาให้มันหมดนั่นในแหน่ะ อะไร
ยัดใส่กระเป๋า
ยัดคอใส่กระเป๋าแล้ว จักตัวแล้วน่ะ โอ้ โน่น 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 เบิ่ง เบิ่งนำแล้ว ขึ้นมาแล้ว มันใส่ตุ่มกุ้งพี่น้อง ใส่ตุ่มกุ้ง ดู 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 มาอีกแล้ว ไหน โอ้โห เป็นปุ๊เป็นพวงขึ้นมาเลย คุณนะ ทีเดียว ทีเดียวได้นี่ ทีเดียว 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 หว่านทีเดียวจังกึ่งเขาเลย
แหใหม่พร้อมเลย
เนี่ย แหใหม่ แหกแหใหม่เลย มันก็ไปเอามามื้อนี้แหดอง ใหม่ๆ สดๆ แล้วหมานเด้อ แหผืนนี่ หมาน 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 มื้อแรกอีหลีติเนี่ย โอ้ หมานนะ <laughs> โอ้ย แหกหมาน เห็นไหม แหเขาหมานตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ย วันแรกแหกหมานจริงๆ เลยเนี่ย ปลาตะเพียนครับ
เต็มเลยเนี่ย อยู่ในแหเลยไหม
เนี่ย อยู่ในแหยังเหลือแบบนี้ ต่อ ลงไป เรียกว่าลงไป ลงไปว่าจะไปเล่นอีก แหดองแล้วทำบึบบับบึบบับ มันจะเป็นแหเผา แหมันหลาย เบิ่ง งมเอาแล้วก็เอเล่ ติดเผาติดแหดองขึ้นมาอีกกับคุณนะ โอ้ย แหใหม่ แหใหม่ หมานแท้ๆ เลย โอ้โห คุณ อ๋อ ของป๋าก็ไม่น้อยหน้านู่น นู่นก็กองเอเล่อยู่นู่น โอ้ย ไอเราก็มาสุดท้ายเราก็ไม่มีอะไร เนี่ย ป๋า เออ
มันตำ ดีตัวตำเป็นตัวใหญ่ตัวแรก
สั่ง โอเค
จักตัวขึ้นมา
นี่คือหว่านแหเทื่อเดียวเด้อพี่น้องเนี่ย หว่านเทื่อเดียวงมเอาอยู่นี่จนค่ำ ตั้งแต่ตะเว็นอยู่ทั้งขี้ฟ้า เบิ่งในงมเทื่อเดียว หว่านแหเทื่อเดียว โอ้โห อย่างหมานเลย ไอเราก็กลับกระสังเปล่า เนี่ย เอาบ่หมานครับแต่มื้อนี้ โอ้ การจะหมานขนาดเลย เนี่ย หว่านแหบาดเดียวงมเอา งมเอาอยู่
ซื้อมา ซื้อมาใหม่ ถอยใหม่ ถอยใหม่
ของใหม่ ของใหม่ สอยมาใหม่เลยเนี่ย เนี่ย งั้นลอง สุดยอด ไป ค่ำเลยพี่น้องมื้อนี้ เข้าบ้านครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ พาไปลุยทางใด ไปครับ
มันคัดกัก
พอดี ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ บ่ได้กักดางเลยครับมื้อนี้ บ่ได้กักดางเลย เพราะว่ามันยาว ดางบ่ถึง ถ้ากักดางนี่ดีว่า เรียบร้อย
ตัวใหญ่เลยต่ำ ทีแรกก็ โอ้ ลงไป เหยียบ